ตามาป้อน ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณครูจอยนะคะรอนะคะข้าวมาจริงๆค่อยป้อนครับค่ะค่ะค่ะพี่บูมค่ะ ค่ะคุยกับพี่บูมค่ะสวัสดีค่ะ ก็กราบขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณครูจอยนะคะที่ท่านได้มาเมตตานะคะ ให้กับน้องพังพันนารายณ์นะคะ ค่ะ
ขอบคุณคุณจอยมากๆนะครับที่เปิดร้านให้พันนารายกับแม่ไข่มุกนะครับเท่าไหร่
ทั้งเปิดทั้งปิดค่ะ
อ่ะ ทั้งเปิดทั้งปิดเลยนะครับสวัสดีครับ
อันนั้นตะกร้านะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี
ขอให้ค่รูจอยของเรามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ห้า
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ
หก เจ็ด แปด เก้า
ก็ว่างไว้นะภาษาเยอะ
สิบ
ก็ให้น้องค่ะ
สิบเอ็ด สิบสองแบ่งกันครับ
สิบสาม
สา ม สิบสี
สิบสี่
่ สิบห้า
สิบห้า
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ
ค่ะขอบพระคุณครูจอยมากๆเลยนะคะวันนี้ท่านก็มาเมตตานะคะ
ครับขอบคุณผู้จอยมากๆนะครับที่เปิดทั้งเปิดทั้งปิดให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
อุดหนุนผลไม้
ขอให้เลื่อนขั้นสูงๆนะครับครูจอยครับ
ขอบพระคุณครูจอยนะคะเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงนะคะน้องต้องฉี่ก่อนนะคะเพราะว่าน้อง กินไวมากเลยนะคะครูจอยจะสาวน้อยพนารายของเรานะคะจะรับประทาน อาไวนะคะก็ป้อนให้ครูจอยนะคะก็มาป้อน ให้ท่านแล้วนะคะ ขอให้ท่านนะคะมีแต่ นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะเมลดาจ๋าครูจอยค่ะวันนี้ครูจอยมาช่วยยายค่ะเมลดาจ๋า
ฝากไปแล้วบอกไว้โลด
ค่ะ ครูจอยเอ้ย ยายฝาก ของไปให้ แม่ระดาแล้วนะคะครูจอยก็จะเข้าไปหา คุณแม่ระดานะคะเพราะว่าวันนี้ท่าน มีเวลามาหาน้องพนารายนะคะ ค่ะ ยายฝากไปแล้วนะคะแม่ระดาจ้าค่ะขอบพระคุณครูจอยนะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่ท่าน เมตตานะคะ น้องพังพันนารายของเรานะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะครูจอยจ้า ค่ะ ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะ อันนี้เป็นของคุณแม่นะคะนี่เป็นของคุณแม่นะคะ
เดี๋ยวเอาไปให้
นี่ก็เป็นของน้องพัมพนารายนะคะได้รับประทานแล้วนะคะ
ให้กินหมด
อาจารย์มุกสวัสดีค่ะอาจารย์มุกสวัสดีค่ะ
นี่นี่
พนารายผลไม้ห้าร้อยคะแนน
นี่
ของเมื่อวานจากคุณตาไหวแม่ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่เมตตานะคะเมตตา ป้อนผลไม้ให้น้องเมื่อวานท่านก็มาเมตตานะคะ วันนี้ก็ครูจอยนะคะท่านก็เมตตานะคะปิดร้านให้นะคะ ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะขอบพระคุณอย่างยิ่งขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
ยี่สิบตะกร้าบอกเลยสิบตะกร้า
ท่านอะไรได้รับประทานตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ค่ะมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะท่านมาเมตตานะคะปิดร้านให้กับน้องนะคะ ค่ะอาจารย์มุกค่ะขอบพระคุณอาจารย์มุกนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนชาวช้างด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องชมพู่นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทีมงานช้างป่านะคะ สวัสดีพังคำพูน ดีใจด้วยค่ะค่ะอาจารย์มุกค่ะวันนี้ได้ปิดตั้งแต่เช้าเลยนะคะมันเป็นวันดีนะคะเป็นวันโชคดีวันหนึ่งนะคะ สวัสดีพังคุกกี้สวัสดีน้องชมพู่นะคะสวัสดียาย บัวนะคะพังยายบัวนะคะสวัสดีน้องคุกกี้นะคะ คุณแม่อาจารย์มุกขาฝาก เสาห้าสับช่องด้วยนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีพัง คำมูลนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆช่องทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะทีมงานช้างป่านะคะสวัสดีค่ะ วันอะไรวันอะไรก็ค่ำทุกวันเลยนะคะคุณแม่จ๋าวันนี้ก็ ดีมากเลยนะคะก็มีคุณแม่ใจดีท่านมาเมตตาปิดร้านให้น้องนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์นะคะอาจารย์ท่านก็นะคะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องพังพนารายนะคะ ค่ะ ฟังคำคุณ แม่อาจารย์มุกจ๋าเมตตาช้างตกงาน ด้วยค่ะค่ะสวัสดี ทุกๆช่อง ทุกๆเชือกด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ นะคะค่ะ โอ้อร่อยไหมคะคนสวยอร่อยมากๆเลยใช่ไหม ค่ะ